สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม StewpidPlayyer นะครับ กับเกม หกสิบ วินาทีก่อนที่มันจะระเบิด เกมนี้นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลย ผมก็เลย ถอยมาใหม่ๆ แล้วก็มาเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าในเกมเนี้ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับก่อนอื่นนะครับ มันก็จะมี สี่ โหมดให้เราเลือก เราก็เลือกโหมดแรกนะครับ เพื่อเป็นการฝึกซ้อม โอเค ไปลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับเขาก็บอกว่า welcome to your blah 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 just make แค่ทำมัน โอเค หาทิมมี่นะครับ ทิมมี่อยู่ไหนอะทิมมี่นะครับ นี่ไงเจอทิมมี่แล้ว ทิมมี่มาทำอะไรตรงนี้ เลิกวาดรูปได้แล้วเฮ้ยมีรถด้วยออกไปได้ไหมเนี่ย ขับรถ แล้วก็เอาทิมมี่ is safe แล้วก็หาซุป โอเค เราจะไปหาซุปกันนะครับ มีตุ๊กตาของเล่นด้วยเก็บไปได้ไหม เยี่ยมมาก คุณสามารถ เอ่อ four for day อะไรสักอย่าง แล้วก็หาขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำอยู่ไหน โอเค เราตอนนี้เราก็เจอขวดน้ำแล้วนะครับ เราก็เก็บมันเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่ายอดเยี่ยม เราต้องใช้ขวดน้ำและอาหารในการเพื่ออยู่รอดชีวิตต่อไป โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องมาที่ area นี้เพื่อเปิดประตูเหรอ เฮ้ย ประตูมันไม่เปิดอะโอเค ประตูเปิดแล้ว แล้วก็เอาของวางลงไปนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปหาวิทยุนะครับ ตอนนี้เราก็เจอวิทยุได้อย่างง่ายดายเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง โอเค เราก็เอาวิทยุใส่ลงไป โอ้โห ปลาแบบนี้ผมว่าของพังหมดทุกอย่างอ่ะจริงๆ Collect five item and drop them off the shelter in time หาของห้าอย่างนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บใส่ใน shelter ในเวลาที่กำหนดนะครับ อ้าว เวลาเริ่มต้นขึ้นแล้ว โอเคครับ โยนแม่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปหาของกันต่อ เฮ้ย ลูกสาว เอาลูกสาวเก็บลงไป โอ้โห ลูกสาวนี่ตัวหนักมาก สามช่องเก็บของ แล้วก็ปืนนะครับ แล้วก็อาหารและน้ำ เอาได้อาหารสองกระป๋องมาเฉยเลย โอเค ตรงนี้ผมจำได้ว่ามี เอามีกระดานหมากรุกด้วย โอเค เก็บกระดานหมากรุกนะครับ แล้วก็ เอ้ย เก้าอี้อย่าขวางทางสิ ออกไป ออกไป เออ ใส่ลงไป โห ห้องนี้มีของเต็มเลยนะครับ ไฟฉาย แมป แล้วก็ ขวดน้ำ โอเค เราได้มา ไปได้อีกรอบนึงนะครับ น้ำ โอเค เวลาจะหมดแล้ว โอเค เราเข้ามาในโซนนี้ทันพอดีหมดเวลานะครับ แล้วคุณพ่อก็กระโดดลงไป อย่างปลอดภัยกับของที่พังๆที่เขาโยนลงไปแบบเละๆเทะๆ โอเค ซุปกระป๋อง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ปี เดนวันนะครับ เรามาพร้อมกับน้ำสี่ขวด ซุป เอ่อ เหมือนจะเป็นหกกระป๋องนะครับ แล้วก็มีกระเป๋า มีเรดิโอ มี flashlight มี map มีปืน มีกระดานหมากรุก มีทิมมี่ มีแมรี่เจน มีเท็ด แล้วก็มีโดโรเลสนะครับ วันแรกนะครับ ก็เขาบอกว่าคุณสามารถเข้ามาใน shelter ได้อย่างปลอดภัยยินดีด้วยนะ ก็คือทุกอย่างก็ปกติดี วันแรก เราต้องการอาหารนิดหน่อยและต้องใช้ water อย่างประหยัด และแน่นอนว่าคุณต้อง save พวก เอ่อ พวกอาหารการกินน้ำดื่มเพื่อใช้ในต่อไป และสามารถ โดยทั่วไปนั้นคนเราสามารถอยู่ได้สี่วันโดยไม่มีน้ำและอาหาร โอเค แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะยังไม่ให้ไอ้พวกนี้กินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องการเอ่อ surrounding หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ออกไปมั้ง โอเค day สองแล้วนะครับ สวัสดี พวกเรา เอ่อ หวังว่าคุณจะนอนหลับฝันดี พวกเราจะเริ่มทำการกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ attention now listen there is a risk ฟังตอนนี้มันเสี่ยงนะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค การเอาชีวิตรอดนะครับ เราต้องมีไม่มีแมรี่เจน โอเค แล้วก็ต้องจับแมวและหนูในท่อมากิน เหมือนกับลูกเสือ ทิมมี่บอกว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุด แล้วก็โดโลเลสกำลังทำตัวเงียบๆ แล้วก็ไม่มีปัญหา ทุกอย่างปกติดี ไม่มีใครหิวด้วย โอเค ผ่านไป คุณต้องการให้ใครออกไปข้างนอกไหม โอเค แมรี่เจน เธอต้องออกไป เพราะว่าเธอกินจุที่สุด เรารู้ และแล้วแมรี่เจนก็เปิดประตูออกไปนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ แมรี่เจนได้ออกไปแล้ว แมรี่เจนออกไปข้างนอก หวังว่าเขาจะไม่กลับมาอีกเลย ทิมมี่อยากกินน้ำแอปเปิลแต่ตอนนี้มีแค่ซุปมะเขือเทศแล้วก็น้ำเปล่า โอเค วันนี้ยังไม่ต้องกิน I am army man so I don't know second thing ฉันเป็นทหารเหรอ ฉันจินตนาการว่าคุณสามารถทำอาหารให้เขาได้ โอเคทำให้ โอเค มันเป็นทางเลือกที่ดีทุกคนได้กัดเนื้อที่สดใหม่แล้วก็ตูน โอเค ทิมมี่ เขาต้องการน้ำอย่างด่วนเลยทุกคน โอเค มีใครหิวไหม ไม่มี พวกเราอยากดู The Face แล้วก็หวังว่าจะได้ดูนะ เราควรใช้อะไรในการเปิดดู โอเค ใช้วิทยุ เรดิโอมันติด critical นะครับ แล้วมันทำให้สามารถตีเอ่อทหารอเมริกาตายได้ แล้วก็พอเราฟังปุ๊บเราก็เจอปัญหา หวังว่าจะมีหมวก แล้วก็ลัคกี้โชคดี แล้วก็เพลง ข่าวดีวันนี้ แมรี่เจนกลับมาแล้ว พร้อมแขนที่หัก แล้วก็ของบางบางอย่าง เขาได้เอากระกระกระป๋องกระแป๋งปฐมพยาบาลมา แล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เขา happy แล้วก็สุดท้ายแล้วทิมมี่ก็บอกว่าไม่อยากให้เขากลับมาเลย มันจะเป็นความสำเร็จมาก victory มาก เพราะว่าถ้าแมรี่เจนไม่อยู่พ่อแม่ก็จะรักทิมมี่คนเดียว โอเค นอกเหนือจากนี้เขาก็ได้น้ำมาสองขวด เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาเช็คกันว่าแต่ละคนต้องการอะไรไหม มีแค่แมรี่เจนเท่านั้นที่ทั้งหิวทั้งป่วยทั้งแขนหักด้วย แล้วก็เหนื่อย โอเค หิวอย่างเดียวก็เอาอาหารไปกิน แล้วก็กล่องปฐมพยาบาล พวกเราต้องการมีชีวิตรอดแล้วก็ต้องการการปกป้องแล้วก็ยุ่งมากกว่านี้ แล้วก็มีความหวังจบวันที่หกแล้วแต่ว่าเรางงมากเลยว่าทำไมแมรี่เจนนี่แบบว่าพอใช้กล่องปฐมพยาบาลไปปุ๊บแขนเขาหายเลย เขาสร้างภาพใช่ไหมแมรี่เจน ทิมมี่ก็เห็นด้วยไอดอลเลสบอกว่าเช็คพวกเราหน่อย เอ่อ ไอเจ้า แมรี่เจนหิวอีกแล้ว มันเป็นบ้าอะไร เท็ดก็บอกว่าพวกเราไม่ต้องไป worry he is okay อ๋อ แมรี่เจนเป็นผู้ชายนะครับ คุณผู้ชมครับอย่าไปเชื่อผมมากนะ ผมแปลมั่วๆแบบ มั่วแบบขั้นสุดยอด โอเค แมรี่เจนหิวข้าวเอาข้าวไปกิน วันนี้เราจะส่งใครออกไปข้างนอก เราจะส่งแมรี่เจนไปเพราะแมรี่เจนกินจุมาก เราไม่อยากได้แมรี่เจนอยู่ในบ้านนี้ เพราะฉะนั้นเราจะรอจนกว่าแมรี่เจนหายแล้วเราจะส่งแมรี่เจนออกไป วันที่เจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังปกติดี มี Thirsty Hungry กันทั้งสามคน แล้วก็มีเท็ด Thirsty คนเดียว โอเค ไม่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  The Recruit coming today อะไรก็ไม่รู้ จะมาวันนี้ แล้วก็มี อีเวนต์ แล้วก็ you need to keep your radio คุณต้องเก็บ radio ไว้ Am I clear to knock ฉันจะเคาะประตูสองครั้ง ใครเคาะไม่รู้ช่างมัน วันที่แปด Mary Jane ก็ยังทำตัวอ่อนแอเหมือนเดิม เขากลัวเราจะ <laughs> เขากลัวว่าเราจะส่งเขาออกไป โอเค มีคุณพ่อหิวข้าวคนเดียว คุณต้องจำไว้ว่าบางวันมี intense คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี บลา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 แมรี่เจนบอกว่าวันนี้ฉันหวังว่าฉันจะไม่ถูกส่งออกไปนะ ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป Ted is hungry เท็ดหิวคนเดียว โอเค เอาข้าวไปกิน Someone at door you can hear several knock คุณได้ยินเสียงเคาะประตู โอเค เราเปิดประตูให้คนเคาะประตู วันที่สิบแล้ว I know math is hard ฉันรู้ว่าคณิตศาสตร์มันยาก I am all for banning in its school but seriously how do you mistake two for three You were only to open up to knock คุณต้องเปิดประตูสำหรับสองเคาะเท่านั้น อย่าไปเปิดให้สามเคาะมันอันตรายเขาบอก โอเค และฉันก็ขับรถลงเขา โอเค ตอนนี้วันนี้ทุกคนหิวน้ำนะ เราก็จะแจกน้ำให้กับทุกคน As you were counting do you open the door มีสองเคาะแล้วก็สองเคาะเป็นแพทเทิร์นนะครับ เราก็เปิดประตูให้เลย เราเป็นคนใจง่าย เปิดประตูง่าย และแล้วก็มาถึง the end นะครับ คือ Good job, you are safe and salvage our brave soldier. อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้เจอทหารนะครับ เขาก็ได้มาช่วยเราไว้นะครับ วันที่ห้าก็มีการเยี่ยมที่สาย วันที่สิบเอ็ดก็ผ่านไปด้วยอย่างสวัสดิภาพ โอเค เราสามารถผ่าน พ้นวิกฤตการณ์ การฝึกซ้อมได้ สำหรับใครที่ชอบอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดถัดไปให้ดูรับรองว่ายากกว่าเดิมแน่นอน ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ ผมจะได้เอามาเล่นให้ทุกท่านได้ดูต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ